สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราสองคนในรายการ ThaiDham Chumphon เฮลตี้นะครับ อนุมูลอิสระเป็นตัวการที่ทำให้คนเราแก่ก่อนวัย และเป็นโรคต่างๆอีกมากมาย สารต้านอนุมูลอิสระ ที่เราเรารู้จักกันก็คือสารสกัดเมล็ดองุ่นโคเอนไซม์คิวเทนวิตามินอ ีวิตามินซีและซึ่งที่ที่เราเคยทานทานกันมาแล้วนะครับ
และในวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำสารต้านอนุมูลอิสระตัวใหม่ที่มาแรงที่สุดณตอนนี้แรงกว่าที่คุณมิวได้กล่าวถึงเมื่อกี้นะคะ
อืมดีเลย
และมันก็คือ
แอสตาแซนติน
แอสตาแซนติน ทุกคนได้เคยได้ยินไหมคะ แอสตาแซนติน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีความแรงมากๆในตอนนี้นะคะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันกับมิวจะพาท่านไปพบ ความรู้เกี่ยวกับแอสตาแซนติน ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับแอสตาแซนตินว่ามันมีความสำคัญอย่างไร สามารถต้านอนุมูลอิสระได้มากที่สุดได้อย่างไรนะคะ และดิฉันกับมิวก็จะขอให้ท่านทุกคนได้พบกับผู้อำนวยการศูนย์ใหญ่ไทยธรรมชุมพรนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์มาไขข้อข้องใจให้ท่านผู้ชมได้ชมกันพร้อมๆกันค่ะ
ไปครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ผู้ก็อยากจะให้พี่อ้อยนะคะ ได้อธิบายคำว่าอนุมูลอิสระ ว่ามันคืออะไร มีความสำคัญอย่างไรคะพี่
ค่ะ คำว่าอนุมูลอิสระนี่นะคะ คือออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปนะคะ แล้วก็มันไม่เสถียรนะคะ เหมือนกับเหล็กที่เป็นสนิมอะค่ะ อนุมูลอิสระก็คือเหมือนสนิมชีวิตที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อม เนื่องจากเราคนเราต้องหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เมื่อเราหายใจทุกๆครั้งเนี่ยก็จะเกิดออกซิเจนที่ขาดอิเล็กตรอนขาดคู่ มันก็จะทำไง มันก็จะหาอิเล็กตรอน ตัวอื่น คือมันไปแย่งชิงอิเล็กตรอนตัวอื่น ทำให้ตัวอื่นก็ขาดคู่ ก็เลยกลายเป็นอิสระ อิสระเสรีแต่ไปสร้าง ความไม่เสถียรคือความเสื่อมให้กับเซลล์ของเรานะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ตัวอนุมูลอิสระเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะจนกว่าร่างกายเราเนี่ยจะกำจัดมันออกไปได้
อืม
คนเรามันก็เลย เสื่อมอยู่ตลอดเวลา ทุกๆวินาทีที่เราหายใจเราก็ รับความเสื่อมและก็รับความเสื่อมของโรคอีกมากมายค่ะ
ค่ะแล้วเราจะมีวิธีกำจัดมันออกไปได้ไหมคะพี่
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะ มีกลไกที่สามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้นะคะตอนเด็กๆก็กลไกเนี่ยจะทำงานได้อย่างดีนะคะ
อืม
แต่เมื่ออายุเรามากขึ้นนะคะ การใช้ชีวิตเราที่เปลี่ยนไปความเครียด การทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่า สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะมีอยู่ในอาหารบางอย่าง
ค่ะ
นะคะ ที่สูงอาทิเช่นผัก หรือกลุ่มของแคโรทีน อาจจะเคยได้ยินในสารสกัดมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไลโคปีนสมัยก่อนที่เราเคยได้ยินว่าสูงมาก แต่ณวันนี้มันมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ มีผลวิจัย ใหม่ๆอีกมากมายที่สามารถมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ มากกว่าตัวที่คุณผู้ได้กล่าวข้างต้นนะคะ
อืมค่ะ แล้วเราก็เข้าใจแล้วนะคะว่าสารเอ้ย ว่าอนุมูลอิสระทำให้เกิดความชราความเสื่อมของเอ่อเซลล์ของเราอย่างไรนะคะแต่ในวันนี้เนี่ยผู้สงสัยเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระตัวใหม่นะคะที่ชื่อว่าแอสตาแซนติน ว่ามันสำคัญอย่างไรคะแล้วก็ทำไมมันถึงมีความแรงในการในการต้านอนุมูลอิสระในตอนนี้นะคะพี่
ค่ะ ค่ะ คือแอสตาแซนตินเนี่ยบางคนอาจจะเคยได้ยินหรือ ได้ยินอาจจะในในอินเทอร์เน็ตนะคะ อาจจะ search Google ก็จะขึ้นมามากมายว่าแอสตาแซนตินมีหน้าที่อย่างงนงี้งั้นนะคะ มีเกี่ยวกับริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ความเก่งของมันเนี่ยนะคะ ในประสิทธิภาพที่สูงที่สุดคือจาก paper จากผลวิจัยนะคะว่าตอนนี้ณวันนี้นะคะ จัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด เมื่อวิจัยเทียบกับสารต้านอนุมูลอิสระตัวอื่นนะคะ เช่นอะไรคะที่เราเคยได้ยิน
ก็ได้ยินสารสกัดเมล็ดองุ่นใช่ไหมคะที่แรงๆตอนนี้นะคะ
ใช่นะคะ ใช่ แอสตาแซนตินนี่นะคะ จะเก่งกว่าเมล็ดองุ่นเนี่ยถึงสิบเจ็ดเท่า
แล้วเอ่อวิตามินซีล่ะคะพี่
วิตามินซีเท่าไหร่รู้ไหมคะ หกพันเท่า
อืม โอ้โห
นะคะ
ยอดเลยค่ะ
ค่ะ โคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยนะคะ แปดร้อยเท่า
อืม
เพราะฉะนั้นที่ที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ว่าเบต้าแคโรทีนก็สี่สิบเท่า
อื
ค่ะ ถือว่าเขาได้เป็น
ม
top top number one ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
แต่ถามว่า เอ๊ะ ทานแอสตาแซนตินแล้วไม่ต้องไปทานอันอื่น หรือเปล่าคงไม่ใช่เพราะว่าการทำงานของอนุมูลอิสระเนี่ยมันมีทุกจุดในร่างกายเรา
อืมอืมอืม
แต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางตัวอาจจะเด่นในการทำงานในน้ำ บางตัวอาจจะเด่นในเรื่องทำงานในเรื่อง ในส่วนของน้ำมันนะคะเพราะฉะนั้นตัววิตามินซีเขาก็เด่นในน้ำในการทำลายอนุมูลอิสระที่มาทางน้ำ
น้ำมัน ไขมัน
ขนาดฆ่าศึกใช่ไหมคะ ยังต้องมี ทางบกทางเรือทหารยังต้องมีกี่เหล่าทัพถูกไหมคะข้าศึกมันมาใช่ผู้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้านเหมือนกับเราต่อสู้กับข้าศึกอย่างนั้นนะคะเพื่อไม่ให้ร่างกายเราแก่เหี่ยวเสื่อมเป็นโรคงั้นถ้าเกิดใครที่ได้รับสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมากนะคะและเพียงพอกับการที่เราทำลายมันมันก็ต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมเราด้วยนะคะว่าเราต้องทานแค่ไหนคนเราเราจะรู้
ก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้าน
ถูกไหมคะว่าเรานอนพอไหม เราเครียดไหมเรากินผักพอไหมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดเราเรามีมีกำลังพอเราซื้อทั้งทีมเลยเงี้ยแต่หนึ่งในนั้นนะพี่อยากให้ทานแอสตาแซนตินด้วย นะคะ
อืมค่ะแล้วเขาเก่งเรื่องอะไรมากที่สุดนะคะพี่
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะที่เด่นมากๆเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องผิว
อืมดีจังเลยค่ะ
นะคะ สาวๆชอบนะคะเพราะว่าผนังผิวเราเนี่ยนะคะเอ่อจะมีการเรียงตัวเป็นผนังเซลล์ขึ้นมาถูกไหมคะถึงจะมีชั้นผิวหนังที่สวย ผิวเราจะเป็นผิวเด็กผิวในอุดมคติคือผิวที่ไม่มีริ้วรอยถูกไหมคะ ผิวที่เป็นเส้นๆริ้วเล็กๆเนี่ยไม่มีใครชอบ ตัวแอสตาแซนตินเขาจะเก่งเรื่องนี้เลย ในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้น นะคะตัวสาหร่ายตัวนี้เมื่อเราสกัดตัวแอสตาแซนตินออกมาเนี่ยนะคะจะเก่งในเรื่องของการเติมน้ำใต้ผิว
อืม
ค่ะเพิ่มความชุ่มชื้นจาก
ค่ะ
มลภาวะต่างๆยิ่งอากาศบ้านเราร้อนใช่ไหมคะออกไปกลางแดดเนี่ยมลมลภาวะทำให้เกิดการทำลายคอลลาเจนตัวนี้ค่ะเมื่อเราทานเข้าไปเขาจะปกป้องผิวเรา
อืมฮึ
ปกป้องผิวเราจากมลภาวะต่างๆทำให้ผิวเราทั้งที่เราต้องโดนแดดแต่ไม่เสื่อม นะคะ
และผิวที่โดนเคมีแล้วก็ถูกทำทรีทเมนต์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่กลุ่มที่ขยันทำร้ายผิวนะคะ ความชุ่มชื้นก็มี
กรอหน้า
ใช่ความชื้นมีละตามธรรมชาติผิวออกมาเป็นผิวเด้งผิวเด็กแต่คุณเธอก็ไปเอาสบู่แรงๆโอ้ทานฟอกหน้าทุกวันนะคะยังก็ใช้ผงซักฟอกเลยนะบางคนอยากหน้าขาวมากก็ไปใช้สารเคมีถูกๆนะคะซึ่งจะทำลายเซลล์ผิวเพราะพวกเราเคยตรวจหน้ากันมาถูกไหมคะหน้าเด็กคือหน้าที่มีคอลลาเจนมากที่สุดโดยการไม่ไปทำลายความเป็นธรรมชาตินะคะตัวแอสตาเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเก่งเรื่องนี้เลย นะคะ
แล้วเรื่องสุขภาพล่ะค่ะ
เรื่องสุขภาพนะคะตัวแอสตาแซนตินอย่างที่พี่อ้อยบอกก็คือในเรื่องของการซ่อมซ่อมแซมส่วนที่เสียเสียหายจากผนังเซลล์อย่างผนัง หลอดเลือดถูกไหมคะ
ค่ะ
กลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องการที่หลอดเลือดเราเสื่อมและแข็งตัวอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวที่ร้ายที่สุดในเรื่องการทำลายผนังต่างๆถูกไหมคะอย่างอย่างหลอดเลือดเราเนี่ยแข็งเอ่อแข็งตัวเหมือนกับท่อที่เป็นสนิมอย่างอย่างสายยางอ่ะวันนี้พี่อ้อยเอ่อสายยางในหน้าบ้านเนี่ยนะ อากาศร้อนมากแดดแรงไม่กี่วันเองสามวันเนี่ยกรอบละหลอดเลือดเราเหมือนกันถ้าเราทานอาหารไม่ถูกส่วนทานแป้งทานน้ำตาลมากนะคะก็จะเกิดอนุมูลอิสระที่เข้าไปทำลายผนังหลอดเลือดแต่ตัวแอสตาแซนตินเนี่ยจะเข้าไปซ่อม แล้วก็เรียงตัวผนังหลอดเลือดเราใหม่ เพราะนั้นในกลุ่มคนไข้ที่ทำลายหลอดเลือดเช่นเบาหวานจอตาเราจะเสื่อมจอจอตาคนไข้เสื่อมก็จะเข้าไปซ่อมได้นะคะอย่างอ้อยอ้อยคือมีเคสที่
อืม
เอ่อ เขาเรียกเส้นเลือดที่เลี้ยงไปเลี้ยงจอตาเนี่ยแตก คนไข้เนี่ยคุณหมอบอกว่า คุณตาบอด แล้วนะคะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตาเขาบอดอ้อยเคยให้แอสตาแซนธินนะคะน้องผู้พี่อ้อยให้สองเม็ดสามวันเองนะคะ จากที่ผนังเส้นเลือดที่มันแตกมันเสียแล้วเนี่ยค่ะถูกซ่อมภายในสามวันเอง
อือหือ
นี่คือมันมันจะสุดยอดในเรื่องของการซ่อมผนังหลอดเลือดเพราะฉะนั้นคนความดันเบาหวานเนี่ยน่าจะทานเป็นประจำนะคะ และที่ อะไรอย่างน้องผู้นึกออกไหม
เรื่องของ
มะเร็ง
มะเร็งโอ
อืมนะคะ
้
อนุมูลอิสระเป็นตัวที่ทำให้เซลล์เรากลายพันธุ์ถูกไหมคะ
ค่ะ
ทำให้ของการทำลายในชั้น ดี เอ็น เอ เราเสื่อมและ เกิดการกลายพันธุ์ก็เกิดเนื้องอกเนื้อร้ายต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ได้สารต้านอนุมูลอิสระที่สุดยอดและมีประสิทธิภาพพอก็ทำให้เขาปลอดภัยจากมะเร็ง
อือฮึ
อย่างนี้ค่ะ
อืม โอ้สุดยอดมากเลยนะคะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ก็สารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้นะคะ มีความเก่งเรื่องของผิวนะคะ เรื่องของสุขภาพ หลอดเลือด จอตา สมอง ผนังหลอดเลือด การเลี้ยงตัวคอลลาเจนใต้ผิวของเรา แล้วก็ซ่อมแซมผิวที่เสื่อมสภาพ แล้วก็เรื่องของการ ต้านมะเร็งนะคะ เขาก็มีความเก่งฉกาจหลายๆเรื่องเลย เป็น ตัวที่น่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจำไว้นะคะ แอสตาแซนธิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงที่สุดตอนนี้ และพวกเราขอแนะนำให้ท่านได้
ค่ะ
ลองไปใช้กันนะคะ
ค่ะ
ของเราจะมี
มีอยู่สองสองแบบนะคะแบบทานนะคะชื่อว่าสแตมแม็ก
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะนี่เป็นแอสตาแซนธินแบบทานนะคะ สกัดจากสาหร่ายนะคะสาหร่ายสีแดงแล้วก็ ถ้าคุณผู้ชมอยากปกป้องทั้งภายนอกภายในก็ใช้แบบทานะคะ
ทั้งทานทั้งทาเลย
ทา เรื่องริ้วรอยความชุ่มชื้นความแวววาวของผิวเนี่ยค่ะหน้าคุณจะเด็กมากๆนะคะถ้าทั้งกินทั้งทาจะเห็นว่า น้องผู้ก็เคยใช้เรื่องของรูขุมขนเป็นไงคะ
มันก็จะละเอียดขึ้นนะคะคนที่รูขุมขนกว้างๆหน้าหยาบๆจะช่วยได้ดีมากๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือแบบทานี่เป็นตัวใหม่ของเรา เมื่อก่อนที่กินอยู่ก็ดีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ยิ่งทาลงไปเนี่ยยิ่งสุดยอดเลยค่ะ ทั้งกินทั้งทาเลย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็ มาทราบถึงรายละเอียดของสารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้แล้ว ก็วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็ต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวพบกับพวกเราสองคนในคลิปหน้า ในนวัตกรรมสุขภาพใหม่ๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ